หรือมันมีที่ล้างไว้แล้ว
มีค่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้ว
อ่า เอาไอ้กระชายมาล้างเนาะมาล้างทำท่าล้างก่อนนิดนึง ล้างให้สะอาด พี่ก็จะล้างไปนิดนึง
น้ำล้างพวกดินออกอันนี้หนูขุดมาจากดิน
ใช่ไหมแบบนี้ได้เลยไหม
ไม่ได้ค่ะเราต้องใช้แปรงขัด
เพราะว่าเราต้องสอนให้เด็กเขาล้างด้วย
ใช่ เราก็จะใส่ น้ำยา
น้ำยาอะไรคะ
น้ำยาล้างจานค่ะแต่น้ำยาล้างจานที่เราใช้เราจะใช้แบบสูตรธรรมดาที่ไม่มีกลิ่นมะนาว
อ๋อไม่มีกลิ่นมะนาวเป็นน้ำยาล้างจาน
ได้เลยค่ะก็คือล้างมือสองที
ทีนี้ต้องใช้ น้ำยาล้างจานแบบนี้
แต่เนี้ยแปรงเล็กถ้าเป็นแปรงประมาณเนี้ยหัวแบบหัวตัดอาจจะดีกว่า
มันจะนี่เลยใช่ไหม ทีนี้เวลาเราเลือกไอ้ตรงเนื้อเยื่อตรงนี้เราจะต้องเลือกเอาตรงไหนมา
เราจะดูว่ามันมีแปรงส่วนของ
มีส่วน
เป็นตุ่มๆ
แสดงว่าเราต้องเอา นี่นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่นำมา เนาะ เสร็จแล้ว เราก็จะเลือกมา สมมติพี่เอานี้นะ เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้ เดี๋ยวพี่ก็ไม่รู้ เราต้องมีพู่กันต้องมีพู่กันอันหนึ่ง แล้วก็ถู นั่นก็เป็นพู่กัน แล้วก็เป็นน้ำยาล้างจานที่ไม่มี
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น เป็นธรรมดา
ธรรมดา
ไม่มีกลิ่นเอามาล้างแล้วก็ใช้นี่ขัดเนาะค่ะ แล้วก็บอกว่าต้องทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มีตัวอย่างมาให้แล้ว แล้วเข้าใจแล้วตรงนี้ โอเค สำหรับตัว นั้น อันนี้ต้องเลือกเราต้องลอกเปลือกสีน้ำตาลตรงนี้ ออกให้หมด เพื่อป้องกันปนการปนเปื้อนเนาะ ออกให้หมดแล้วก็ให้เหลือตาข้างนะ ตาข้างไว้สำหรับเป็น เนื้อที่เราจะเขาเรียกเนื้อเยื่อใช่ไหมเนื้อเยื่อที่จะเอาไปเพาะเลี้ยงเนาะใช่ไหม
เยื่อ แสดงว่า ต้องลอกจากนี้ เตรียมชิ้นส่วนเพื่อเราจะฟอก
อืม อย่างเห็ดอันนี้ก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เวลาเขาไปปลูกเขาจะใช้พวกเหง้ามากกว่าที่จะขยายพันธุ์
อืม
ตัวเหง้าตัว
ใช่ไหม
มันจะเป็นตัวหลักเลยแล้วก็มีรากงอกออกมา
อืม อืม
ก็จะใช้ตัวเหง้าแทน
อืม เอาเง่าที่มันมีรากออกมาใช่ไหม
ใช่ เอาไปเพาะเอาไปขยายพันธุ์
คำว่าเง่าก็คือตรงลำต้นใต้ดิน
ใช่ค่ะตรงโคนมันเลย
อ่า ตรงโคนลำต้นใต้ดิน
โคนต้นมันจะเป็นแบบก้อนกลมๆ
ก้อนแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เนาะลำต้นใต้ดินเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
เราออกมานี่ก็คือ
ก็จะเป็นเหมือน รากตรงใช่
เป็นรากเขาออกมาแล้วก็มีตาข้าวมาเยื่อของกระชายรากกระชายลำต้นใต้ดินของกระชายที่เราทำความสะอาดลอกเปลือกสีน้ำเงินสีน้ำตาลออกแล้ว
เป็นเงา
ที่พร้อมที่เราจะเอาไปฟอกเพื่อที่จะเป็นเนื้อเยื่อที่เราจะไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต่อไปอันนี้เราทำความสะอาดเบื้องต้นเป็นขั้นแรกจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เราจะต้องลอกให้เปลือกสีน้ำตาลของเขาออกให้หมดให้สะอาด ป้องกันการปนเปื้อน เนาะเราจะต้องตัดชิ้นส่วนเขาให้ได้ ออกมาด้วย ลักษณะที่ มีองค์ประกอบครบถ้วนแบบนี้ นี้นะคะ เขาจะเล็กนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องใช้แว่นขยายประกอบด้วยถ้าสมมติเรามองไม่เห็นนะคะ
ค่ะแบบว่า
อืม
อยากได้ต้นปลอดเชื้อ
อืมปลอดเชื้อ
ใช่ค่ะในแปลงเราไม่รู้ได้ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าต้นไหนเป็นเชื้อจริงๆบางทีมันแอบแฝงนิดนึงแต่ว่าต้นมันยังโตปกติ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะเราก็เลยเอามาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อดูว่า ต้นที่งอกออกมานี่มันมีเชื้อติดมาหรือเปล่าถ้ามีเชื้อติดมาแสดงว่ามันจะอาหารเราจะเกิดการปนเปื้อน
อืม อืมแสดงว่าไม่ได้อยู่ที่เนื้อเยื่อใช่ไหม
ใช่
อืม
สเปรย์ทั่ว แล้วก็ ทิ้งไว้
ทิ้งไว้นานไหมคะ
ก็ระหว่างที่เราเตรียมน้ำก็ประมาณสัก5
อืม
นาที
อ๋อทิ้งไว้5
ได้ค่ะ
นาทีสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อใช่ไหม
ฆ่าเชื้ออีกที
ฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งจำเป็นต้องท่วมไหม
ไม่จำเป็นต้องท่วมค่ะแต่ให้แบบว่าทั่ว
ไม่จำเป็นต้องท่วม ให้สเปรย์เขาทั่ว
ใช่
แล้วทีนี้ก็ทิ้งไว้5 นาทีจากนั้นเราก็จะ
เตรียมน้ำฟอก
มาเตรียมน้ำฟอกทีนี้น้ำฟอกเราจะใช้ไฮเตอร์ส
สีฟ้า
ี ฟ้าใช้ไฮเตอร์สีฟ้า แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นน้ำกรองที่ใส่ไฮเตอร์ค่ะ ก็คือเป็นการฆ่า
ที่ใส่เตรียมไว้แล้ว
ใช่เตรียมไว้แล้วฆ่าเชื้อไว้แล้ว
ทีนี้ให้
100 ml ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำ ความเข้มข้นที่เราจะใช้ฟอกก็จะมี 15% กับ 10%
15%กับ 10%
ใช่
15กับ 10%อันนี้คือน้ำกัน
น้ำกัน
ยังไม่ได้ใส่อะไร
ใช่ อันนี้น้ำกันที่หนูใส่ไฮเตอร์แล้วก็คือเป็นการ
เป็นทำเสร็จแล้ว
ทำน้ำฟอกใช่
ทีนี้จะให้พี่ลองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็คือจะเป็นการเตรียมน้ำฟอกก็คือใส่ไฮเตอร์
อืม อืม
เตรียม 15% ก่อนก็จะใส่ไฮเตอร์ 15 ml
อ่า
ต่อน้ำ85
85เพื่อให้ถึง100
เพื่อให้ถึง100
เพราะฉะนั้นเราต้องเอานี้ใส่ก่อนใช่ไหม
ใช่
15
เอาน้ำใส่ก่อน เพราะว่าเราจะใช้ขวด
น้ำใส่ อืม
ที่มีอยู่ค่ะที่เราใส่น้ำไว้ จะได้แบบไม่ต้องเทไปหลายขวด
อืม ใส่แว่นตาแล้วมองไม่เห็น อืมเราต้องทำท่ามกลางไฟใช่ไหม
85 ไฟใช่ค่ะ ทุกครั้งเวลาเราจะเปิดขวดเราก็ต้องลนไฟก่อน
อันนี้80
85
85โอเค
ส่วนน้ำที่เหลือเราอาจจะไม่ต้องเททิ้งก็ได้ เราเทเก็บใส่ไว้อีกขวดหนึ่ง
อืม อีกสต็อกหนึ่ง ต้องลนทุกครั้ง
ทีนี้ขวดกลางนี้เราก็จะเทผสม 85
ต้องใส่ใช่อันนี้
ไฮเตอร์
เราต้องลนไฟไหม
ไม่ต้องลนเทได้เลย
15 15ความเข้มข้น 15%
15% ค่ะ แล้วก็จะหยด
อันนี้อะไรคะ
ทวีน 20 ค่ะ เป็นสารจับใบ หรือถ้าเราไม่มีตัวสารจับใบตัวนี้เราสามารถใช้ ทีโพก็ได้ค่ะ น้ำยาล้างจานก็ได้
อ๋อน้ำยาทีโพ
ใช่
ใช้ทีโพแทนแต่อันนี้เป็นชื่อจริงๆเขาชื่อ
ทวีน 20
วีน20สั่งซื้อได้ใช่ไหม
ใช่ สั่งซื้อได้ค่ะ
ทวีน20ใส่กี่หยดคะ
ใส่ 2หยดค่ะ
หนึ่ง สองใส่เพื่อให้เป็นอะไร
เพื่อเป็นการลดการตึงผิวของชิ้นส่วน
อ๋อลดแรงตึง
ใช่
แล้วก็ อันนี้ก็เป็น สองหยดทวิน
อันนี้ 15% เราเตรียมไว้แล้ว แล้วทีนี้เราก็จะเตรียม 10% ต้นมันก็จะ
ทีนี้ 10% นะ เทเลยไหมคะเทเลยได้เลยก็เอาไฮเตอร์ใส่ เป็น10อันนี้10อันนั้น15แล้วก็ที โพ อีก2หยด สองหยดเนาะ เสร็จแล้ว เราก็ลนอีกครั้ง
แล้วลน
ฝาพี่ทักษะการลนให้ได้ไหม
ได้ค่ะ
พอยังคะ
ได้แล้วค่ะ
เราปิดฝาไว้อันนี้ลนอีกไหมคะ
ลนฝา
แบบนี้นะ
ใช่ แล้วก็ปิดได้เลยเราจะไม่ลนนานเพราะว่ามันจะละลาย
อันนี้คือเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
แล้วเราเขียนไว้ไหมคะว่าอันไหน10อันไหน 15
ใช่ค่ะเขียนไว้ก็ดีค่ะอันนี้ก็จะเป็น10อันนี้ในกรณีที่เราทำแค่2ขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแยกไว้อันนี้10
อันนี้10เนาะ
อันนี้ 15%
15ใส่1 ถึง 5 ชิ้น
ต่อ1 ขวด
5 ชิ้น ต่อ1ขวดต่อ1ขวดค่ะ
แต่ 15% นี้เราจะใช้เวลา ฟอกประมาณ10นาที
10นาทีใช้ 15% ใช้ฟอก10นาที
เราก็จะจับเวลาไว้
จับเวลา ต้องมีการเขย่าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวลาเขย่าเราก็แกว่งๆให้ไปทางเดียวกัน
ให้เวลาเขย่าแกว่งให้ไปทางเดียวกัน
ไม่แบบว่า
ไม่เขย่า
ไม่เขย่าขึ้นลงอย่างนี้เพราะมันจะทำให้ชิ้นส่วนเนื้อเราช้ำ
15 นาทีเนาะ
10นาทีค่ะ
10 นาที
เหมือนว่าความเข้มข้นเรา 15%
15 10นาที
ใช่ค่ะแต่ถ้า 10% ก็จะ15นาที
อ๋อสลับกัน
ใช่
ความเข้มข้น 15ฟอก10นาทีเขย่าไปทางเดียวกันแต่ถ้าความเข้มข้น 10% ฟอกนาน15นาทีเขย่าไปทางเดียวกัน ตอนการ
ฟอกชิ้นส่วนเนื้อเยื่อ
ฟอกชิ้นส่วนเนื้อเยื่อ โดยใช้ความเข้มข้นของ
ไฮเตอร์
ไฮเตอร์ 15% แล้วก็ใช้ความเข้มข้นของไฮเตอร์ 10% ที่เราผสมไปตะกี้เนาะถ้าเป็น 15% เราจะเอาชิ้นส่วนของเนื้อเยื่อเนี่ยใส่ไม่เกิน5ชิ้นแล้วก็เขย่าหมุนไปด้านเดียวกันโดยจับเวลา10นาที แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ความเข้มข้น 10% เราจะ จับเวลา15นาทีจะตรงข้ามกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ครบเวลาแล้ว15นาที15นาที อันนี้คือเราแช่ฟอกสีฟอกขาวนะคะครบเวลาความเข้มข้นของไฮเตอร์ 10% เราแช่ไว้ 15% เราแช่ไว้นาน10นาทีตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะครบ10นาทีแล้วทีนี้เราจะมาดำเนินการขั้น
เทน้ำออกค่ะเพื่อจะเปลี่ยนน้ำฟอก
อ๋อจะเปลี่ยนน้ำฟอกค่ะ ถ้าสมมติเราจะเปิดขวดแต่ละครั้งเราก็ต้อง ลนไฟก่อน
แล้วก็พยายามแง้มขวดแง้มฝานิดนึง
แง้มขวดนิดนึง
การรินน้ำออก เราจะไม่ค่อยคีบชิ้นส่วนออกมาจากขวดเลย
อ๋อใช่ไหม
ใช่เพื่อลดการแบบว่าสัม
สัมผัส
ผัสอากาศสัมผัสเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ โอเค
เสร็จแล้วเราก็จะริน10ใส่ในขวดเดิม
นี่ลองชิดโอเคทีนี้อันนี้เราจะใช้ ความเข้มข้น10นะ10 ที่ทำถูกไหม พอแล้วเนาะ
เสร็จแล้วก็เปิดฝา
ร้อนเลยอ่ะ
ร้อนเลยยิ่งจะหล่นนานก็ยิ่งละลาย
ลดอีกไหม
หล่นอีก
ทีนี้ก็ ต้องลดอีกไหม
หล่นอีก
ลดอีกนิดนึง เสร็จแล้ว
แล้วก็
โอเคอันนี้แล้วก็ ตัวนี้ลดอีกไหมคะ
ไม่ต้องละค่ะ
จำเราเทเลยนะ
เทเลย
เทหมดเลยนะคะ
เทหมดเลย
ถ้าไม่ลงทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร ข้างนอก
โอเคนี่ลดอีกไหมคะ
ลดค่ะแล้วก็ปิดฝา
ลดอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้
ลดอีกหนึ่งรอบ
แล้วก็ ลดอีกหนึ่งรอบ
เสร็จแล้วก็เริ่มเขย่าแล้วก็จับเวลา
เขย่าเขย่าจับเวลาทีนี้15 นาที15 นาที เขย่าไปด้านเดียวกัน เสร็จ
เสร็จแล้วเราก็จะ
โอเค
อุ้ย อุ้ย
เราใช้วิธีการแง้มๆ
ใช่ ว่าป้องกันการว่าชิ้นส่วนที่หลุดออกมา หล่นลงไปถ้าหล่นลงไปแล้วคือเราจะไม่ใช้
เลยไม่ใช้ได้ เอาหมดไหมคะเทหมดไหม
เทหมด
เสร็จแล้วเราก็
จะล้างด้วยน้ำ
ล้างด้วยน้ำน้ำสะอาด
น้ำที่เราเตรียมไว้
ที่เราเตรียมไว้อันนี้ลนไหมคะ
ลนค่ะทุกขั้นตอนก็คือเราต้องลน
ลนค่ะลนเสร็จแล้วก็เปิด ปึ๊บแล้วก็อ๋อนี่ก็ลนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิด เสร็จแล้วก็
อาจจะเทสักครึ่งขวดก็ได้
เทครึ่งขวด เทน้ำครึ่งขวด นะคะ ปิด เสร็จแล้วก็ลนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ปิดฝาเขย่าแบบว่าเป็นการล้างฟองออก
แล้วก็ปิดฝา
ประมาณ10 วิ
แล้วก็เขย่าไปด้านเดียว10 วินาที10 วินาที
ใช่ค่ะนับในใจว่า10 วินาที
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็
ลนอีกครั้ง
แล้วก็เทน้ำทิ้ง ก็คือล้างจนกว่าฟองจะหมด
อ๋อ แล้วก็เทน้ำทิ้งเราก็ต้องใช้วิธีการเดิม อันนี้เราต้องเอามาไว้ใกล้ๆเนาะใกล้ๆไฟ
แต่ที่จริงถ้าสมมติว่าไม่มีเหยื่อเนี่ยเราก็สามารถไป
ใช่ทิ้ง
ที่ซิง
ซิงน้ำได้ เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมา ใช้วิธีนี้ เราก็ต้องวนอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ต้อง
ต้องรินครับรินออก
รินออกให้หมด เราจะล้างจนกว่าฟองจะ หมดไป ทีนี้ต้องวนไหม ต้องวนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในนี้ลนไหม 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วินาที เสร็จแล้วก็ เทน้ำต้องลนก่อน ทุกครั้งที่เปิดปิดลน ฟองหมดสะอาด แล้วน้ำสุดท้ายเราก็จะใส่แช่ไว้ปิดฝาทิ้งไว้พร้อมที่เราจะไปตัดเนื้อเยื่อที่ตู้เขี่ยเชื้อ ไปดูกันค่ะ